อ่ะสบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงในตอนนี้กะ ยั่วยั่วอยู่พี่น้องเนาะอ่ะ ขี้ไห้นี่ อยากนอนเลยเด้เนาะคือบ่กินข้าวจ้อย เออ มาพี่น้องนี่
ยามมันมากินเฮาก็อดน้ำ
จนหน่อยกินข้าวแล้วจังเขากิน มาพี่น้องมื้อนี้กินจ้ำปลาพี่น้องหลายคู่หลายคน มาอุ่นดองนะของห้อง จะหน่อย
เบิ่งของกินโต๊ะผู้ชาย
นะเป็นยัง ทางนี้นะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ชายพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน หมู่บ่ยาวเพิ่นหิวข้าวพี่น้องบ่ได้บอกกับไผ
สบายดีมันก็
คำมาสิมาต้องกระเมื่อ
ว่าอ่ะสบายดีบ่ยาวหิวข้าวแห้งบ่นี่
สบายดี
หาอยากดำๆเนาะไปขนข้าวมือเดียว
อันแห้ง
มีเด้อสบายดีไหม
บ่จะเห็นเลย
เขาบ่ได้คนปานใดดอกพี่น้องตากแดดมันดำ
ทางไผทางไผ
โอ้ทางผู้
โตเป็นยิบ
มาพี่น้องมาพี่น้อง
อย่าเห็ดคำใหญ่เลยเด้อเข้ากล้อง
มี ก้อยปลาต้มปลา
มันอยากมืดเด้อนี่ กล้องข่อยมันอยากมืดได้
มามามา
มามากิน ยังผู้ กินผู้แหละ อียังเบิดก็เอิ้นเด้อทางนี้เด้อ เบิดละเอิ้นเด้อ เงินเบิดบอกโอ้ยไปกดเอาเด้อเงินเจ้าหั่นเด้อ
ไม่หลายเนาะ
ตัวนี้มันเนี่ยหรอจ๊ะ มันเห็นแม็กเขาแม็กอยู่แล้วแหละ
มาพี่น้องเนาะ
แจ้งขนาดมันเห็น
ทางในเฮือนก็เอามงก็บ่กินข้าว สถานที่
ยังไม่เกี่ยวกับกินเบอร์ดอกอีก
ไปกินข้าวกันนะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้
จุ่มกันอยู่พุ่นละ แหย่กัน เออยัง อยู่อ่อนเบิดละเอิ้นเด้อ กินข้าวก่อนทางนี้กะ หาหิว จะไปอยู่เซโปนโดนกระบูจักเลย ข้าวก็แข็ง กินแล้วค่ะ
ลดหุ่นอีหาม60 โล
เจ้าหาได้
ตื่นมาซะ ติบแรง
กูผัดลง2 โล2 โล
มึงผัดจากโซโซหน่อยแน่
เอาลงเอาอย่างแล้วคอยเครื่องแล้วหาเงิน
ลงแล้วเนาะคงบ่ได้นอน
แล้วกูขายเครื่องเลย2 มื้อกูสิตาย
กูโรดนั่งกินนอนกินค่ะ ไปเฮ็ดเวียกกันนั่งอยู่เบิดมื้อ
ตุ้ยได้อยู่ห้าน่ะ
หิวนอน
แซ่บแบบตรง
กิน ไผมาขายยังกันซื้อกินเชียว
แม่นเลยกูก็
ไผมาขายยังก็ซื้อ
เอาเห็นบ่นี่ น้ำก้อนกับบริซื้อสมบ่ฮะ
มัน เลี้ยงน้ำหายตอนก่อน
อืม ข้าวอยู่
ข้าวแล้วเหรอ
ข้าวมันแข็ง
แข็งทั้งหนึ่งบุทุกเขาเยอะบ่ฮะเนี่ย
เขาลาย
กินนะข้าวอ่อน ยันถูกไว้โทษ
อยากป้าเอ้าคนละอย่าง
ไปว่าเขาได้หลายติ๊กใหญ่
บ่ต้องอายได้ว่าเอาเอา
ขายดีไหม เมื่อบุญเหรอคะ
ดีแท้ดีว่ะ กูต้องไปหลินกูต้องไปบุญกูต้องไประวง กูเมื่อยแห้ง
กินข้าวเสือกินข้าว
เขาว่าเขาบ่ให้เกรง
อ๋อมึงอายกูของกินข้าว
ยืดไกลก็บ่ให้เกรงใจเด้อเพราะว่า เขากำลังมันแหละเขาบ่ได้ไปตาก
ตอนข้าวไม่มีแพ้ไป
น่าเจอกันหลัง
ไปจะซี่แล้ว
ลงไปลง
บอกแต่แหละ
ฮะ
ไปซื้อข้าว
ข้าวอยู่ไหนติ๊กใหญ่ลูก
มึงกินละโมงมึงกินละ
แพทโทรดูแพทมาทำแล้ว
เด็กน้อยแถวบ้านเนี่ย
ใหญ่
จะบ่อยเขาเถาเลย
ปลาดูกัน
หากัน
แม่ไม่ใช่หามึง
จ้าผมดูนั่งมาปลา
แต่ปีกายปีนี้
ถามถามถาม
อยู่ใช้โปนถึง แพงแพงแพงว่า แม่งเขาสิไหลผิดไหลคอย
แบบนี้วะ200,000คนตัวเองนะกะยา
ใช้โปนนะ80,000เฮ้ย
ทานเวียดกันกัน
บ้า
ก็สำคัญ
ถ้ากินหมกถั่ว
โอ้ได้
อีเอมสิเหล่ามึงจีดองร้านมันมื้ออื่นนี่มันบ่นี่
ตูนข่อยบ่มีเวลาออกไปข่อยหากันมาแต่นาข้าวยังบ่แล้วข่อยเล่า
อร่อยชอบกินข้าว
250,000
มื้ออื่นลองร้านตะแลง
220,000อีก
มึงชิว่าสองเจ็ดสองแสน
มาเด้อเฮ้ย
ขนาดเจ๊แม็กใกล้ๆนี่ยังบ่รู้จักว่าจักโมงแม่
แม่เจ้าบ่ได้บอกมีแต่เหล่าเหล่าแม่เจ้าบ่ได้บอกเวลาเขาก็ถามเจ้าคือ
มึงกูบอกมึงมาแต่เช้า
ตูนเอ้ยมาได้ตูน
ข่อยก็ย่านข่อยบ่ฮู้เนาะข่อยก็ถาม
มาซอยเรียกซอยงานไหนมาอื่น
แล้วชีวิตก็ใส่หนี
ในโทรศัพท์นี่บ่ได้มาซอยเวียกซอยงาน
หมู่อ้วน
กินเด้อ
หมู่อ้วนไปเรามาซอยเรียกกินเลย
กำลังเงินอะไรชีวิตใส่หนีใครติดหนีค่ะเขา2 ล้านอยู่นี่นะ
มาฮื้อจังใจ
บอกว่ามาเอาเรื่อง
แพทพัก
มันว่า ครับ
เบิดเลยมาถั่ว
ตอนนี้เลยขอบใจ มา หมอนี่ระวังมันยากตาย
แม่ลูกอ่อนไปกินข้าวมันอยากกินบรินะบ้าน บัดเวลาเห็ดเวียกมาลูกมึงไปเห็ดเวียก
มานั่งบอลเลยพี่ก็อิ่มแล้ว
นะมันสิหา
มานั่งบอลเลย
โอ้ยอยู่นี่บ่ได้ไหม
มันจังถึงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเอาคือเห็ดนั่น
อยากเขากล้องมันบอก
เออ
มาขึ้นกับมาแต่เมื่อแล้วเมื่อเรียก
เราไข่ปะ
มื้ออื่นเรามาใหม่
แม่อุ้มเป็นหนาวเนาะแม่
เจ็บแขว
อุ้มเป็นหนาว
แขวแมวคืน
มันมีเรียกเห็ดบ่อังคืนเนี่ย
อยากนอนซีมัดอันเครื่องขึ้นมา
พอนะฮะ ป้าได้สะ
เออจีกปลาจีกปลา
จิกปลาตามขาบ่
เออ
บ่
ไปแล้วมาสี
บ่อยทำมันสิมื้อนะคันบ่มีเวียกหยังเนาะ
จีกปลาใจปลา
เราที่ให้ตั้มกับขวบมาเพชรกับคือ
ซื้อแล้ว
ผมนี่มาสีขวบให้ตั้ม
หาเรื่องเห็ด
ดอกไม้ก่อน เงินไปเก็บดอกไม้แม่เด้อหาคู่เลย แต่งคันห้องบอกเขา
ดอกหักไปแล้ว ใบดอกหักของหกของมีแล้ว
นี่มาที่ชอบ อย่าง
ยังเขาเตะยังถือ
ยังไร
มาเขาแก่งกัน
หมักยมหมักยม
อย่าแก้มังยมมาถ้าถึกมาลอยลูก
อากาศอยากกินยืนเนาะมื้ออื่นอากาศทำนี่แหละ พอดีเขาเต้นบ่เมื่อย
เว้น
เจ้าก็เอาอันกระโปรงแดนเซอร์มาเปลี่ยนเด้อ เจ้าไหนจังมือ หมูไปได้ไหมหมู
สุดมือเสียงเงินไปเขาบ่เฮ็ดซับเขาไปเวียงพวก
ง่ายทำไม ให้จ่อยพวกคุมสี่ป่ะ
เขาเอาไฟมาใส่แล้วมัน
ไปดูจัก
เออเห็นแบบนั้นอะไรก็จบ แล้วเอาออกมาจากห้างแล้วมันเขียว
จมอยู่ท่าเอ้ย
เที่ยวถ้าแบบคนทำสิมา
ตอนอยู่ห้างงามขาว
นี่แหละ
เอาออกมาแล้วมันเขียวเห็นหรอ
อย่างมาหา
ฮะ
เฮ็ดเวียกใส่ล่างมาตอนเลย ยังเป็นจะ
มีคนมันจะเป็นห้า
มันจะเป็นห้าแล้ว เราทำมาแล้ว
ไปจะไปแล้ว
ลองไปเบิ้งเลย
ไม่ได้ค่ะลงประเด็นค่ะ
โทรเบียดมา
เห็นข้าวจำอยู่ พักนี่ประเด็น คุณสร้างเราบริเวณเห็นแต่ประเด็น ไม่แพ้
สุดยอดยากมีแต่ข่อยคนเดียวเลย
ได้หลายคนบ้านก็เห็น แน่นอน
อะไรอ่ะ
30ตะกี้เข้าหา
40บางงานจ้ะ
ตลาด
บ่ได้เฮ็ดเล็บเลยเด้
ตลาดต้องหา
เฮ็ดเล็บเลยเด้
ได้ลูกสาวแล้วได้เป็นเจ้าภาพ มี30เคยอยู่นี่
ได้แล้วมันง่าย ไปฟ้องกาดองแล้วเขาผ่าแต่ตัดสุดไปบ่แม่มันง่ายอยู่
แต่กลัว
ง่ายกว่าผู้หญิงหลาย
60,000
ไม่ยิ่งเลยนะเป็น
70,000
แหละ
เออของเพิ่ง
เฮ็ดหยัง
ได้เลยมีแต่
เล็บมัน 70,000 เล็บ 30 เงินเด้จักแสน
ฝ่ายซ้าย
เงินจักแสน
นี่ 60,000
แพ็คมากินแต่ละแพ็ค
60,000 ต้องให้มันสดใส
ได้กูบ่อุปปานใดดอก กูบ่ได้เกี่ยม
นอกจากนี้แล้วก็ดำปื้อ
จังแหลมพาเมื่อ เพื่อมื้ออื่นก็ลอกบ่เลยบ่จัก
กูหาเห็ดไหน กูหาเห็ด
เออ หากะเห็ดนั่นแหละ กลับมาจะมีมันก็ลอกสีฮะ
เงินกระเป๋ามึงบ่นี่
อ๋อ
ถ้าบักตี้มา ให้เขามาเด้อ ไป
แม่ครับพี่
ยังสิโทรหาเขาดอก โทรหาพวกมันโอ้บ่
ลูกอีแนงนี้จี จีกระแทก จีกระแทก โอ้ยแม่เบิ่ง จีกระแทกบ่ จีกักคัก
เก็บได้ลูกเอ้ย มื้อนี้สิเป็นงานแบบนี้นะ
เป็นไงล่ะ
ทางในก็
เป็นไงบ้าง
รุ่นหลาน รุ่นเหลนอีก ที่บอกว่า ทางนี้ไหลหยอกกัน
ฮะ เจาะ อ่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเครื่องสุมาสุมาผู้ใหญ่ เครื่องสุมานะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ สมมาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ และพี่น้องที่เหมือนสมมาฝ่ายซ้ายนะพี่น้องนี่เนาะ มีหมอน มีเสื่อ มีสิ้น เฮ็ดหยัง แพเช็ดหน้า นะ ตัวนี้เป็นเครื่องสมมาทางฝ่ายซ้ายนะพี่น้องเนาะ มีหมอน มีเสื่อ แล้วก็มีสิ้น มีแพตะโล เพิ่นถามกันนะ
ฮะ
มีน้ำแช่บ่เนี่ย
เออ เด้ๆๆ เอาน้ำแพ็คมาออกใส่แล้ว
มีแช่อยู่ไส
เน่จะเอาถังมาบ่
มีแช่อยู่ไส
จัดไหม
เดี๋ยวมันติ๊กลงนะแช่อยู่ไส
ทางนอกเฮากะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออ ปลามันเปื่อย มันก็ใส่
ฮะ
เฮ้ย โทรแดงนะ
เอาไว้พู้นก็ได้
ไว้แถวนี้บ่ ไว้แถวใด เออ ไว้แถวนั้นก็ได้
ไว้แถวนี้ ไว้แถวนี้มันสิเปื่อย มันสิเปื้อน
เออ มันเปื้อนนะ
ไว้สิแถวโทรลงมาจังไดลงห้องเลย
เออ เออ เอาไปให้
เบิ่งนะมันแคบได้ค่ะ มันอื่นก็ง่ายเนาะ มันแคบ
ปะไว้แต่คนย่างเข้าแล้วพอ จังฮู้ไป
อ่ะ ตัวนี้เพิ่นกำลังเตรียมเฮ็ดกินมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ ใจปลา ทางนี้มีแต่ผู้สาวพี่น้อง กลุ่มผู้สาวเฮา หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง ก็มาเฮ็ดปลา มีแต่ผู้สาวพี่น้อง อันนี้ผู้สาว เออ <laughs> จะนอน <laughs> ผู้สาวเมียเขาแล้วนี่ ฮะ
สาวคนถามว่าชื่อช่องเจ้าชื่อหยัง สิเข้าไปติดตาม
สาวแพงเซโน ไปติดตามกันเด้อ
เอาแต่ซี้นมา ซี้นระหว่างแก้มเลยนะ
ใช่แต่ก้าง
บ่ มันหนา วีนมันมาจ้า เดินไปใส่เด้
ไปโทรหาบ่คะ
นอน กับข้าวท่อมคืนแล้วไอ้เงินเลย
เออ
ก็เลยยังกินไม่ได้ ไปใส่มึงกินดอก
สวัสดมาเลย เอาไข่ไก่มาให้เราต้มกับไก่
ไข่อยู่พุ่นบ่
ไข่ไก่เฮา
บ่เน่าบ่ไข่
บ่
เขาอย่ามาเน่า
เป็นหยังไข่นะ
ทางเจ้าบ่าวเพิ่น
เอาละมั้งแท้
สบายดี
ไปเรื่อยเลย
<laughs> มืดได้เจ้าบ่าวว่าเจ้าว่าหน้าสีดำบ่จักเจ้ามื่น ไปไฮ่ไปนาเทื่อเดียวก็จักว่าหน้า
มาลำนี้สีบ่ตก
ดำสกปรกเด้อเนี่ย
พอบ่โค
<laughs>
พอแล้วมั้งเซ่
เอาน้ำมาแช่ เอาน้ำดื่ม
เล่า
เอาน้ำดื่มมาแช่เพิ่นกิน
เพิ่นเล่าบ่
เออ อีแม่บอกเอาน้ำดื่มมา
ไปแช่ มันนี่นะ เจ้านี่เอาไปทางไหน
ตัวได้ซะสิแช่น้ำซะ
นี่เด้
เออ เออ อย่าแล้วซะ บ่แช่ซะ แช่ตัวนี้แล้วก็แล้ว เดี๋ยวจะเป็นกระสิบตำหุงเนาะ มากัน กินข้าวกินน้ำแล้วเวียกก็บ่ยังหลายพี่น้อง
มันยังบ่แล้ว ใจเย็น
ราคาที่หนาแม่พออยู่
เป็น
ราคาที่หนา
อ่ะ บ่ยาวจะมายังอะนะฮะ มาใจปลาบ่
มารอเบิ่งซื่อ
อยากดำเนาะเจ้าบ่าวกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดำนี่สา
มาจากขายแสนสิบเรียกซื้อเสือคือบ้านนอก
ดำจ่อยได้อเจ้าบ่าวนี่ได้
บ่ดำ
ดีของขอย
เดี๋ยวโบกแป้งใส่หนาๆ แล้ว แล้วก็จะเห็นบ่คอนเซ็ปต์สีบัวนะ เห็นหน้าลิงอะดิ
แล้วก็ใส่สีบัว
เออ เลยเลย เออ เอาน้ำมา เอาน้ำมายายเนี่ย
เบอร์ไทยแม่แม่ โอ้ย
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเครื่องสมมาสมาเนาะ สาวแพงก็บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ มีสินมีแพรพี่น้อง มีเสือ อากาศก็เย็นๆมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิจะไปนี่แล้วอากาศ
ป้ากินอันนี้เราเจ็บท้อง
กินจะปลานะ แกงหน่อไม้ตำหุ่งติ
ต้องไปย่อคนตอนเช้าคนพ่อคนยัง
กินตอนเช้ากินแล้วย่อ
เออ มันตอนแรกอีกตอนเพลอีกมันแห้งหลายค่ะกว่าตอนเราเห็น
ข่อยมาเฉลี่ยข่อยมาเฉลี่ยเบิ่งข่อย
หลายกว่าเท่ากัน
พี่น้องสะเพงกับสิได้ขอปิดคลิปแต่เพียงเนาะสุดท้ายนี้สะเพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC เนาะที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะเพงตลอดมาเนาะถ้าสะเพง เฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามที่คลิปนี้สะเพงก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง FC หลายๆพี่น้องอะ สะเพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน เดินทางตลอดปลอดภัยพี่น้องในคลิปนี้สะเพงก็ขอกราบสบายดี